ในช่วงที่เหลือของปีนะครับโดยเฉพาะในช่วง Q2 เนี่ยมันก็มีโอกาสนะครับที่ แบงก์เองนะครับอาจจะต้องตั้งสำรองเยอะขึ้นเห็นตัวเลขอาจจะถือว่าดีนะครับเพราะว่าโตเกือบ
อืม
1% ต่อเดือนเลยนะครับแต่ว่าถ้าไปดูไส้ในจริงๆเนี่ยแต่ละแบงก์นะครับโตจริงๆไม่เยอะนะครับก็ต้องเรียนว่ามีโอกาสนะครับที่กำไรในไตรมาสที่2เนี่ยจะอ่อนตัวลงนะครับ
สำหรับโควิด ระลอก3ที่ผ่านมามันทำให้แบงค์ที่ทำท่าจะฟอร์มตัวฟื้นๆอย่างสวยงามเนี่ยต้องกลับไปทรุด เสียอาการอีกครั้งหนึ่ง ข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าครับคุณต้นครับ
ครับคือต้องเรียนอย่างเงี้ยนะครับว่า ในกลุ่มแบงก์เนี่ย ตัวของ เรื่องของคุณภาพหนี้นะครับตอนนี้มันยังเป็นประเด็นที่ยังต้องจับตาดูอยู่นะครับเพราะว่าตอนช่วง Q1 เนี่ยนะครับที่ผ่านมาตอนที่ประกาศงบออกมาเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าตัวของการตั้งสำรองหนี้นะครับมันเริ่มโทนดาวลงมาเริ่มผ่อนคลายลงมาระดับหนึ่งเหมือนกันแล้วนะครับคราวนี้เนี่ย ตอนที่ตั้งสำรองกัน ใน Q1 เนี่ยมันปิดงบมีนาใช่ไหมครับตอนนั้นเนี่ยมันยังไม่มีเรื่องของโควิดและลอก3มาเลยนะครับแล้วก็การสื่อสารของทางผู้บริหารของแบงก์แต่ละแบงก์เองนะครับก็เริ่มสื่อสารกันหลังจากประกาศงบก็คือช่วงเดือนเมษายนนะครับประมาณวันที่20เมษายนประมาณนั้นนะครับซึ่งในช่วงนั้นเนี่ย ก็ต้องบอกว่าโควิดและลอก3เนี่ยเพิ่งมานะครับแต่ละคนเนี่ยยังไม่ได้เห็นภาพที่ เป็นอยู่ณปัจจุบันนะครับ แน่นอนว่าถ้าย้อนตัวเรากลับไปในช่วงประมาณเดือนปลายเดือนเมษาเนี่ยตอนช่วงนั้นเนี่ย เราก็คงจะไม่ได้คาดคิดหรอกว่า ในแง่ของการ ติดเชื้อในรายวันเนี่ยมันจะรุนแรงถึงประมาณนี้แล้วก็ยาวนานด้วยนะครับ ถ้าเปรียบเทียบนะครับตอนช่วงเดือนมกราเนี่ย ต้องเรียกว่าเราคุมกันได้เร็วนะครับแล้วก็กิจกรรมทางเศรษฐกิจเนี่ยมัน เรียกว่าดำเนินไปได้เป็นปกติ ค่อนข้างมากนะครับแต่ว่าพอช่วงเดือนเมษาตอนที่ระบาดแล้วลอก3เนี่ยมันกลายเป็นว่าการติดเชื้อเนี่ยมันค่อนข้างแพร่กระจายไปหลายพื้นที่นะครับแล้วก็เรื่องของการปิด ทางด้านเศรษฐกิจเนี่ย ถึงแม้ว่ารัฐจะไม่ได้ประกาศปิดก็ตามนะครับแต่ว่าในเชิง practice ที่ทำกันจริงๆเนี่ยก็คือ มีการปิด บางส่วนนะครับแน่นอนว่ากิจกรรมทางเศรษฐกิจเนี่ยมันน้อยลงนะครับแล้วมันก็ส่งผลกระทบต่อเรื่องของหลายๆเรื่องเลยแหละนะครับทั้งในแง่ของการลงทุนทั้งในแง่ของการบริโภคต่างๆนะครับ ย้อนกลับไปนะครับว่ากระทบอย่างไรบ้างเนี่ยก็ต้องบอกว่า ในช่วงที่เหลือของปีนะครับโดยเฉพาะในช่วง Q2 เนี่ยมันก็มีโอกาสนะครับที่ แบงก์เองนะครับอาจจะต้องตั้งสำรองเยอะขึ้นนะครับเพราะว่า
อืม
เรื่องของความไม่แน่นอนในอนาคตเนี่ยมันมีเยอะขึ้นนะครับแล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า เรื่องของประมาณการทางเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปนะครับถึงแม้ว่า NPL เนี่ยมันอาจจะไม่ขึ้นนะครับ ที่ NPL ไม่ขึ้นเนี่ยมัน เป็นผลจากเรื่องของนโยบายภาครัฐต่างๆที่ มีนโยบาย
มีตัวช่วย
ช่วย ฟรีซดอกเบี้ยขอโทษนะครับช่วยฟรีซลูกหนี้นะครับไม่ให้ตกชั้น นะครับแต่ว่าในแง่ของแบงก์เองนะครับถ้าเขาเห็นตัวของคุณภาพหนี้ที่มันมีแนวโน้มที่จะแย่ลงเนี่ยเขาเองก็ต้องจำเป็นนะครับอาจจะจำเป็นที่จะต้องตั้งสำรองเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นปัจจัยสำคัญที่น่าจะกดดันงบในไตรมาส 2นะครับ
ครับดังนั้นถ้าถามว่าผลกระทบจากโควิด -19 ระลอก 3 เนี่ยแบงก์โดนเยอะไหมคำตอบคือโดนนะ <laughs> โดนนะ
โดนครับ
ทำให้ตอนแรกตั้งลำว่าจะฟื้นตั้งแต่ต้นปีเนี่ยก็มีเซก้มต่ำก้มต่ำไปอีกรอบหนึ่งและคาดว่าจะทำให้ความหวังที่เราเคยตั้งไว้ว่าจะเห็นแบงก์เนี่ยตั้งสำรองลดลงลดลงลดลงอาจไม่เป็นเช่นนั้นใช่ไหมคุณต้น อาจไม่เป็นเช่นนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
นะครับ
ครับคือ แน่นอนว่าไม่ใช่แค่ตัวของแบงก์เองนะครับคือมันแบงก์เองเนี่ยต้องเรียกว่าเป็นผลกระทบมาจากเศรษฐกิจโดยรวมนะครับเราจะเห็นได้ว่าพอช่วงเดือนเมษาเนี่ยมีการระบาดระลอก3ช่วงเดือนพฤษภาเนี่ยตัวของ
ครับ อืม
สถาบันต่างๆเนี่ยก็มีการปรับลดเป้า GDP ของประเทศลงเหมือนกันนะครับอย่างกกล.เนี่ยคณะกรรมการร่วมเนี่ยนะครับ3สถาบันเนี่ย ปรับลดเป้า GDP ลงค่อนข้างเยอะนะครับจากเดิมเนี่ยเฉลี่ย 2.25% ก็มาอยู่ที่เฉลี่ยประมาณ 1.25% นะครับก็ลดลงไป
อืม
1% นะครับเกือบครึ่งแหละนะครับ
อืม
ตรงนี้เนี่ย แบงก์เองนะครับเขาก็ เป็นภาพสะท้อนของเศรษฐกิจนะครับเวลาเศรษฐกิจดีแบงก์ก็จะดีเศรษฐกิจไม่ดีแบงก์ก็จะไม่ดีนะครับอันเนี้ยมันก็เลย
ครับ
กระทบมาที่แบงก์ด้วยเหมือนกันนะครับ
ครับคุณต้นพูด2ประเด็นทำให้เราเริ่มทำใจบางส่วนเกี่ยวกับกลุ่มแบงค์ได้บ้างแล้วนะ
ครับ
หนึ่งคือ ทำใจไว้เลยแบงก์จะกลับมาตั้งสำรองเพิ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่งแต่นะจะมากจะน้อยถ้าเทียบกับช่วงก่อนหน้านี้เดี๋ยวว่ากันนะแต่ว่าการตั้งสำรองไม่ใช่มีแนวโน้มลดลงนะอาจจะทรงๆหรือมีแนวโน้มตั้งเพิ่มสูงขึ้นด้วยซ้ำไป2ก็คือจากการปรับลดประมาณการการเติบโตทางเศรษฐกิจปีนี้ ก็จะจำกัดนะครับอัพไซด์ด้านบนของผลประกอบการแบงก์ด้วยเช่นเดียวกันนี่คือ2ประเด็นใหญ่ที่คุณต้นพยายามจะบอกนะชี้ทิศหลักๆให้เราก่อนใช่ไหมครับคุณต้น
ครับใช่ครับ
งั้นผมขอเจาะไปถึงตัวเลขสินเชื่อของแบงก์ ในเดือนเมษายนที่ผ่านมานะอาการมีกระตุกอาการมีทรงๆหรือว่า ดูแล้วเนี่ยยังแย่อยู่เลยอาการเป็นยังไงถ้าดูจากสินเชื่อโดยรวมของกลุ่มแบงก์ในเดือนเมษายนที่ผ่านมาครับคุณต้นครับ
ครับ อย่างแรกเลยนะครับก็ต้องเรียนว่าสินเชื่อเดือนเมษาที่ผ่านมาเนี่ยมันยังได้รับผลกระทบจากเรื่องของโควิดระลอก3เนี่ยไม่เต็มที่นะครับเพราะว่า
อืม
ถ้าจำกันได้เนี่ยตอนที่โควิดระลอก3เริ่มมาหนักๆก็คือเริ่มปลายเดือนแล้วแหละนะครับมันเริ่มระบาดหนักตอนจริงๆเนี่ยก็คือหลังสงกรานต์นะครับแล้วก็หนักจริงๆก็คือช่วงปลายเดือนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสินเชื่อ ในเดือนเมษาเนี่ยมันอาจจะ ยังบ่งบอกอะไรมากไม่ได้นะครับแต่ว่ามันก็เริ่มเห็นเขาบางอย่างนะครับอย่างเช่นว่า ผมเรียนอย่างนี้แล้วกันนะครับว่าสินเชื่อกลุ่มในเดือนเมษาเนี่ยโตประมาณ 0.8% month on month นะครับเห็นตัวเลขอาจจะถือว่าดีนะครับเพราะว่าโตเกือบ
อืม
1% ต่อเดือนเลยนะครับแต่ว่าถ้าไปดูไส้ในจริงๆเนี่ย แต่ละแบงค์นะครับโตจริงๆไม่เยอะนะครับ ที่โตเยอะจริงๆเนี่ยคือสินเชื่อของ KTB นะครับ KTB เนี่ยเป็นตัวดึงทั้งกลุ่มขึ้นนะครับสินเชื่อของ
อื ม
KTB โต 2.5% month on month เลยนะครับโตเยอะมากนะครับแต่ว่าก็เข้าใจได้นะครับเพราะว่า
อืม
ภาพเนี่ยมันจะคล้ายๆกับช่วงก่อนหน้าก็คือว่าแบงก์อื่นเนี่ยสินเชื่อไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับแต่ว่า KTB สินเชื่อโตเพราะว่ามีสินเชื่อภาครัฐ อันนี้เขาจำเป็นนะครับตอนนี้ทางรัฐบาลเองก็ต้องใช้เงินค่อนข้างเยอะแหละนะครับก็เลยทำให้สินเชื่อของ
อืม
KTB เนี่ยมันโตดีมา ทั้งในช่วงก่อนหน้าแล้วก็เดือนเมษาด้วยนะครับ
ครับ
ก็ อย่างที่เรียนนะครับว่าที่มันเห็นพอเห็นภาพเขาลางๆเนี่ยก็คือว่า ภาพมันก็คงจะเป็นลักษณะแบบนี้ต่อไปก็คือสินเชื่อของแบงก์เองก็น่าจะยังโตยากอยู่นะครับด้วยสถานการณ์แบบนี้นะครับ
อืม ครับ
เศรษฐกิจเองนะครับมันก็ต้องเรียกว่าไม่ได้โตดีเท่าไหร่เพราะฉะนั้นการปล่อยสินเชื่อเนี่ยมันทำได้ยากนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในช่วงที่คุณภาพหนี้เนี่ยยังเป็นประเด็นสำคัญนะครับแบงก์เองเขาก็ต้องระมัดระวังตัวเหมือนกันนะครับ
อืม ครับ
โทนของแบงก์ส่วนใหญ่เนี่ยก็คือผมคิดว่าก็คงจะเป็นในลักษณะที่ระมัดระวังตัวไม่อยากปล่อยสินเชื่อมากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวปล่อยไปแล้วจะเจ็บตัวเอานะครับก็จะมีแค่ KTB นี่แหละนะครับที่สินเชื่อน่าจะโตดีนะครับ
ครับ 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 ครับแต่คุณต้นก็ออกตัวแล้วนะว่าตัวเลขเดือนเมษาเนี่ยมันยังไม่สะท้อนเอฟเฟกต์จากโควิด -19 รอบ 3 ให้เห็นอย่างจังๆเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งดีใจ <laughs> อย่าเพิ่งดีใจนะต้องดูตัวเลขเนี่ยพฤษภาเนี่ยตัวเลขล่าสุดอีกของล่าสุดเนี่ยนะมันถึงจะน่าจะสะท้อนปัจจัยลบที่เกิดขึ้นจากระลอก 3 ได้ชัดนะครับ ดังนั้นครับขออนุญาตพอยต์ไปที่แนวโน้มผลประกอบการไตรมาส 2 ไตรมาสเนี้ยที่จะประกาศมานะในเดือนถัดๆไป แนวโน้มผลประกอบการไตรมาส 2 ของหุ้นในกลุ่มแบงก์โดยเฉพาะ 6 แบงก์ใหญ่ที่คุณต้น cover อยู่ประกอบไปด้วย KBank BBL นะ KTB แล้วก็ SCB นะครับ นะนี่แบงก์ใหญ่นะแล้วก็แบงก์ขนาดกลางๆก็มี ตัว Tisco แล้วก็ TTB เนี่ยโดยรวมแล้ว แนวโน้มงบไตรมาส 2 จะดีกว่าไตรมาส 1 ไหมแล้วถ้าเทียบกับไตรมาส 2 ปีที่แล้วจะเป็นยังไงโดยรวมครับคุณต้นครับ
ครับคือถ้าเราเทียบกับไตรมาสที่แล้วนะครับไตรมาสที่1ก็ต้องเรียนว่ามีโอกาสนะครับที่กำไรในไตรมาสที่2เนี่ยจะอ่อนตัวลงนะครับ
อืม
ทั้งนี้เนี่ยก็เนื่องจากว่าในไตรมาสที่1เนี่ยย้อนกลับไปนะครับ มันมีตัวหนุนกำไรของไตรมาสที่1เนี่ย2เรื่องหลักๆนะครับเรื่องแรกก็คือว่าตัวของ เขาเรียกว่าธุรกิจตลาดทุนนะครับธุรกิจตลาดทุนมีทั้งตัวของรายได้ที่เกี่ยวข้องกับตลาดทุนอย่างเช่นรายได้จากธุรกิจ
อืม
brokerage นะครับโบรกเกอร์รายได้จากธุรกิจกองทุนรวมนะครับอันเนี้ยแน่นอนว่า
อืม
ได้รับผลบวกจากตลาดเต็มๆนะครับในช่วงของไตรมาสที่1นะครับ
อืม
ส่วนที่2นะครับก็คือเรื่องของกำไรจากการ mark to market เงินลงทุนต่างๆนะครับ
ครับ
เพราะว่า ในช่วงของไตรมาสที่1เนี่ย ปิด เดือนมีนานะครับสิ้นเดือนมีนาเทียบกับช่วงปลายปีก่อนเนี่ยต้องบอกว่าทั้ง Set Index เนี่ยมันปรับตัวขึ้นมา ค่อนข้างมากเลยนะครับจาก 1,400 กว่าขึ้นมา 1,600 กว่านะครับ คราวนี้เรามาดูในช่วงของไตรมาสที่2ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับก็ต้องเรียนว่าจะเห็นว่า Set Index เนี่ยมันก็ไม่ได้ขยับตัวขึ้นมากเท่าไหร่นะครับจริงๆมันออกแนว
อืม
sideway ด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการคาดหวังว่าจะเห็นเรื่องของกำไรจากการ Mark to Market อะไรต่างๆเนี่ยมันก็น่าจะยากนะครับอันเนี้ย กำไรตัวหนุนกำไรที่เกิดขึ้นในไตรมาสที่1เนี่ยอาจจะไม่เห็นในไตรมาสที่2ในส่วนนี้ส่วนหนึ่งแล้วนะครับ
ครับ
ส่วนของเรื่องของสำรองหนี้นะครับอย่างที่เรียนไปว่า ไตรมาสที่แล้วเนี่ยสำรองหนี้ก็กลางๆนะครับคือต้องเรียกว่าสูงแหละเพียงแต่มันไม่ได้สูงมากเหมือนปีก่อนนะครับมันโทนดาวลงมาจากปีก่อน ระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าพอไตรมาสที่2เนี่ย สัญญาณทางด้านเศรษฐกิจมันเป็นอย่างเงี้ยมีโอกาสนะครับที่แต่ละแบงก์เนี่ยเขาอาจจะต้องตั้งสำรองเพิ่มนะครับ
อืม
ตรงนี้ก็จะเป็นตัวกดดันกำไรอีกส่วนหนึ่งเหมือนกันนะครับมันก็เลยทำให้เรามองว่ากำไรเทียบ
ครับ
Q on Q หรือเทียบกับ Q1 เนี่ยมันอาจจะลดลงได้นะครับแต่ว่าถ้าเทียบ
ครับ
year on year นะครับหรือ Q2 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับก็ต้องเรียนว่ามีโอกาสนะครับที่ กำไรเนี่ยมันยังดีกว่า Q2 ปีที่แล้วอยู่นะครับ
เพราะ
เพราะว่าในช่วง Q2 ปีที่แล้วนะครับแต่ละแบงค์เนี่ยตั้งสำรองกันหนักมากอันนั้นคือโควิดระลอกหนึ่งที่มีการปิดเมืองกันจริงจังนะครับเรียกว่าปิดแบบ
อืม
เราไม่ได้ออกจากบ้านเลยแหละนะครับตัวของ
อืม
การเคลื่อนไหวทางเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยหยุดชะงักหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนั้นนะครับถ้าจำกันได้ก็คือแต่ละแบงค์เนี่ยบางแบงค์นะครับตั้งสำรองกันแบบหนักมากหมื่นล้าน 20,000 ล้านนะครับ เราคิดว่าถึงแม้ว่าในไตรมาสที่2ปีนี้นะครับที่กำลังจะประกาศเนี่ย แบงก์เองอาจจะต้องตั้งสำรองเพิ่มแต่ว่าคงจะไม่ได้หนักหนาเหมือนกับในช่วงของไตรมาส2ปีที่แล้วนะครับมันก็เลยเป็นสาเหตุที่กำไร
อืม ครับ
ของกลุ่มเนี่ยน่าจะยังดีกว่าไตรมาส2ปีที่แล้วอยู่นะครับ
ครับ ครับคุณต้นคาดการณ์งบไตรมาส 2/64 ของหุ้นในกลุ่มแบงค์นะครับคาดว่าจะลดลง Q on Q ไตรมาส 2 น่าจะสู้ไตรมาส 1 ของปีนี้ไม่ได้ Q on Q น่าจะลดลงแต่มีลุ้น Year on Year ไตรมาส 2 ปีนี้มีลุ้นน่าจะสวยกว่าไตรมาส 2 ของปีที่แล้ว ประมาณนี้นะคุณต้นนะประมาณนี้นะ
ครับใช่ครับ